คุณลูกค้าต้องการจะซื้ออะไรดีครับ คุณเป็นใครครับเนี่ย และพี่ชายที่ขายของอยู่ตรงนี้นะครับ ผู้ชายคนนั้น เขาก็อยู่ข้างหลังคุณไงล่ะครับ ฮะ หลังกู ว้าวว้าว โยสวัสดีพวกเองทุกคน คือผมไปเลื่อนเจอเกมเกมหนึ่งมา ซึ่งพล็อตเรื่องมันเจ๋งมากเลย ในเรื่องมันบอกว่าเมื่อคุณหิวตอนดึกคุณจะไปต้มมาม่ากินแต่มาม่าคุณหมด คุณก็เลยต้องออกไปซื้อมาม่าท่านนะไงในเรื่องผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้การออกไปซื้อมาม่ามาต้มกินเองตอนดึกๆเนี่ยมันน่ากลัวยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ ไปดูกันในเกมเลยครับทุกคน เอาล่ะมาละ เอ้ยแม่งนอนไม่หลับเลย บางทีฉันน่าจะหามาม่ามากินสักหน่อยแล้วค่อยเข้านอนดีกว่า ก็คือตัวละครเรามันหิวตอนดึกแล้วนอนไม่หลับทุกคนก็เลยอยากจะต้มมาม่ากินนะ ฉันบอกว่าจะยังมีมาม่าเหลืออยู่ในห้องครัวนะ โอเคทุกคนเข้าเกมมาละ นี่คือสภาพบ้านของเรานะ อะไรเนี่ยบ้านก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าไปดูเฮ้ยเก้าอี้ ขอเช็ครอบบ้านก่อนนะทุกคน มีรูปภาพตู้เสื้อผ้า เห็นเขาบอกว่าก่อนกดเข้าเกมเนี่ยผมเห็นว่ามันมีฉากจบ3แบบนะ ก็ดูนะว่าเราจะได้ฉากจบอะไรกัน อันนี้ อ๋อ ตั้งค่าได้นะทุกคน WASD ขยับ โอเคเมาส์ซ้าย กด F ไฟฉาย ซูมได้ โอเค คลิกขวาซูมได้นะทุกคน เฮ้ย ที่อาบน้ำเว้ย ชักโครกแบบนั่งยองด้วย คลาสสิกสุดๆ ไหนดูสิ มีอะไรให้กินไหมโอ้โหตู้เย็นผักกูเกือบปิว เอาตู้เย็นไม่มีอะไรเนี่ย อ้าว แล้วมีมาม่าอยู่1ซอง แค่ซองเดียวเหรอ แม่งแค่ซองเดียวมันไปทำให้กูอิ่มได้นะต้องไปซื้อมาอีกซอง แล้วมีซองเดียวไม่พอไงทุกคน เขาถึงบอกไงทุกคน1ซองไม่อิ่ม2ซองไม่หมด แต่เราต้องออกไปซื้อมาม่าใช่ไหม ปิดตู้เย็นก่อนทุกคน ไปออกไปซื้อมาม่ากัน เกมนี้กดวิ่งไม่ได้นะ โอเคไปด้านขวาทุกคนทางขวาเฮ้ยเชี่ยทางแม่งมืดใช้ได้เลยแหละทุกคน แล้ววิ่งไม่ได้ด้วย ไปครับทุกคนค่อยๆเดินไป เฮ้ยกูสึกหิวแล้ว สึกหิวตอนดึกซะด้วย ฝั่งนั้นมีเหมือน อะไรอะร้านค้าเหรอ ข้ามไปดูได้ไหมทุกคนเดี๋ยวผมไปดูก่อน เหมือนร้านขายของชำเล็กๆนะทุกคน คุยได้ด้วย ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะซื้ออะไรเหรอครับ ไงเนี่ยเสียงกูเหมือนตัวละครป่ะ ผมขอมาม่าหนึ่งซองครับพี่ มาม่าหนึ่งซองเหรอครับ พอดีว่ามาม่าที่ร้านเราหมดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยกูพากอะไรกูวะเนี่ยไอ้เหี้ยเสียงยังฟินอ๋อโอเคครับพี่ไม่เป็นไรฮะ เชยมาม่าแม่งหมดว่ะทุกคน อุ้ยเชี่ยตกใจหมด คนขายมีหน้าทุกคนแต่คนนี้ หน้าตาแบบ ไม่มีหน้า ผมคลิกไปแล้วเขาไม่พูดอะไรนะ ไปแล้วเหี้ย กลับบ้านดีกว่าไปต้มมาม่า จะตามกูมาด้วย ไปครับทุกคนกลับบ้าน แต่ทางยังเปลี่ยวทุกคนไม่มีไฟเลยสักดวง โถ่เอ้ยแม่งมาม่าแม่งหมดสงสัยคงจะต้มได้แค่ซองเดียวอะ เรายังไม่ได้เช็ครอบบ้านเลยนะทุกคน ว่ามันมีอะไรอ๋อเดินไม่ได้ติด เฮ้ทำมาม่าดีกว่า เออว่ะผมเพิ่งสังเกตอ๋อนี่ที่นอนเราเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมมันถึงมีมาม่าสองซองวะเนี่ย ตอนแรกก่อนออกไปมันมีหนึ่งซองอะ กูไม่สนไอ้เหี้ยกูก็จะกินอยู่ดีแหละ โอเคเอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ต้มมันดีกว่า ไอ้เหี้ยเอ้ยกูลืมซื้อน้ำเหรอวะเนี่ย โอ้ไม่มีน้ำในบ้านเลย นะครับทุกคนต้องออกไปซื้อน้ำครับทุกคนแม่งตัวละครเสือกลืมซื้อน้ำมา เอาละให้กูเดินออกบ้านอีกแล้ว โอ้ยเชี่ยประตู เดินไปอีกแล้ว ผมว่า พี่ชายร้านขายของชำคนนั้นคงขายผมคนเดียวแถวนี้แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยบ้านสักหลังก็ไม่มี เสียงเท้าทุกคน เสียงเท้าฝั่งนั้นด้านซ้าย มีเสียงเดิน ผมได้ยินเสียงเดินผ่านไปเมื่อกี้ มาซื้อน้ำครับพี่ หนึ่งเหรียญครับ หนึ่งเหรียญครับน้องโอเคครับจ่ายเงิน อ้าว แล้วเพื่อนน้องไปไหนแล้วล่ะ เพื่อนไหนครับเพื่อนผมมาคนเดียวนะพี่ ก็คนผู้ชายคนเมื่อกี้บอกว่าเป็นเพื่อนของน้องแล้วก็บอกว่าอยู่บ้านเดียวกับน้องด้วย เออแต่ผมอยู่บ้านคนเดียวนะพี่ ผมไม่รู้จักใครเลยนะ นี่น้องอยู่บ้านคนเดียวเหรอครับ หืม <laughs> เย้ ใช่พี่ผมเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ผมยังไม่รู้จักใครเลย เอาละ เฮียนั่น อ๋อ หรือว่า พี่ชายอยากเป็น เพื่อนกับผมเพื่อนบ้าน คุยได้เลย คุยไม่ได้ด้วย ไปแล้วพี่ ไอ้เหี้ยนี่ แปลกๆมาบอกว่าอยู่บ้านเดียวกับกู กูไม่รู้จักมึงด้วยซ้ำ ไปละไปละ หรือว่าพี่ชายอยากจะมากินลำยอนที่ห้องผมวะพี่ เดี๋ยวผมต้มเผื่อให้นะ ไปละกลับบ้านไปต้มมาม่าดีกว่าทุกคนเราซื้อน้ำมาละ ประตูบ้านผมเปิดด้วยเองแหละไม่ต้องตกใจนะ โอเค เติมน้ำใส่หม้อ เสียงเคาะประตูมาทุกคน เอาละ ไฟดับ ฝัดไฟเปิดไฟได้ไหม โอ้ไฟน่าจะเสีย ค่อยซ่อมทีหลังแล้วกันนะ ไหนใครเคาะประตู ไม่มีใครนะทุกคน มีตู้อย่างงี้แม่งเหมือนจะให้หลบได้ยังไงไม่รู้ เปิดไฟทั่วบ้านเลย เฮ้ยเอามาม่าอีกซองหนึ่ง โอ้โหอิ่มๆเลยครับ2 ซอง รอครับ50 วิ ต้มไป ให้เส้นมันเหนียวนุ่ม ระหว่างต้มก็ขอเดินดูรอบๆนิดนึงนะ อันนี้ห้องนอนของเรา อะไรอะ เอานอนได้เลยเหรอ คืออะไรอะคือมึงขี้เกียจรอมาม่า แล้วจะนอนทำไมอะมึงหิวไม่ใช่เหรอ โอเคครับมาม่า โอเค ได้ละ โอ้ต้องการเก้าอี้มานั่งกินตรงนี้ได้ เก้าอี้เขียวด้วย ฮะ ไหนอะ ก็เอาเก้าอี้มาแล้วไง ไหนกิน อ๋อ <laughs> วางตรงนี้โอเคไปเอาถ้วยมา เอาจานมา แล้วก็บะหมี่แสนอร่อยของเรา มาใส่ในจาน ฮอนอ หน้าตาน่ากินใช้ได้เลยนะทุกคน มีใส่ไข่ใส่ผักด้วย กินกันเถอะทุกคน บางทีฉันน่าจะหาอะไรมาดื่มตอนกินด้วยนะ มีตัวเลือกให้นะว่ากินเลยหรือว่าไปหาอะไรดื่ม ซื้อเครื่องดื่มมากิน กินเลยดีกว่าทุกคน ง่วงแล้วเว้ย รีบกินรีบนอน โอ้ยแต่ตอนนี้ฉันหิวมากเลย กินเลยดีกว่า แม่ง แล้วตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วย ขี้เกียจเดินไปเดินมา กินเลยด้วย สกินแล้วนะครับ โอ้ หมดละ โคตรอร่อยอะแซ่บๆเลยทุกคน <coughs> ไงคืออะไรเก็บจานเหรอ หรือยังไง นอน กินเสร็จแล้วนอนเลยไม่ล้างจานเลยทั้งนั้น ค่อยล้างตอนเช้าด้วย หลังจากที่คุณกินมาม่าจนอิ่มหนำสำราญไปแล้ว ก็ทำให้คุณนอนหลับสบายมาก แต่ทว่าวันต่อมาคุณก็มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง ฉากจบ Good Ending ได้ไปแล้วหนึ่งฉากจบนะทุกคน ไหน ไปหาฉากจบอื่นกันดีกว่า โอเค พรุ่งนี้ก็ข้ามไปนะทุกคนเหมือนเดิม ในส่วนนี้ตัวเกมจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอตัดข้ามไปช่วงที่ผมทำอะไรแปลกๆแล้วกันนะ แต่ว่าไป นะ มาปิดไฟ เอาแต่รอบนี้ไฟติดนะทุกคน ไม่ได้เสีย สวัสดีครับพี่ ใครเคาะประตูบ่นครับพี่ ไม่มีใครนะทุกคน คือผมอยากรู้ว่าผมกดนอนได้เลยหรือเปล่า เอาแล้วกูนอนเลยอะต้มมาม่าอยู่แล้วกูนอนเนี่ยพอดีง่วงอะ อ้าว คุณหลับขณะที่คุณกำลังต้มมาม่าของคุณอยู่ ทำให้บ้านของคุณนั้นไฟไหม้ แล้วร่างของคุณนั้นก็ถูกเผาไปด้วย Secret Ending ดิ้งดิ้งดิ้ง อันนี้น่าจะเป็นออกไปหาซื้อเครื่องดื่มมากินกับมาม่าเรานะฮะ โอเค let's go speed run แล้วมาเจอกันตอนช่วงตัวเลือกนะฮะ ไปหาอะไรดื่มดีกว่า ไปซื้อน้ำมากินด้วยดีกว่า แต่เมื่อกี้ใครเคาะประตูบ้านแล้วนะ ดึกขนาดนี้แล้วแท้ๆ ไม่รู้อะ ไม่รู้หรอกนะว่าใครเคาะแต่กูจะออกไปซื้อน้ำไอ้เหี้ยกูหิว ไม่สนครับ ผมจะไปซื้อน้ำอะจะทำไมอะใครจะทำไมผมอะ ผมแค่จะกินมาม่า แล้วเราโคตรดื้อไง มาละ กูมาหาพี่ชายรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เอารอบนี้ คนขายไม่อยู่อะ โอ้ย เชี่ยตกใจหมด คุณลูกค้าต้องการจะซื้ออะไรดีครับ คุณเป็นใครครับเนี่ยและ พี่ชายที่ขายของอยู่ตรงนี้นะครับ ผู้ชายคนนั้น เขาก็อยู่ข้างหลังคุณไงล่ะครับ ฮะ หลังกู หลังกูเหี้ยอะไรอ่ะ สัตว์ ซื้อนะ อะไร อยู่หลังกูอะไร เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย แต่กูจะได้ซื้อน้ำไหม ซื้อไม่ได้อะ เชี่ยแล้วคนขายหาย มึงทำอะไรกับพี่ไปเนี่ย เฮียพี่ชายร้านขายของกูอย่ากลับบ้านดีกว่า เอาละ ไอ้นั่นมันมายึดร้านพี่ชายไปแล้ว แล้วแม่งบอกว่ายืนอยู่หลังกูด้วย หรือมึงตามกูกลับบ้านมา หรือมึงแย่งก๋วยเตี๋ยวกูกิน เอาละ เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าหรือพี่ชายมาแย่งมาม่ากูกินกลับบ้าน ว้าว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  เฮ้ยเสียว คุณถูกฆ่าโดยผู้ชายคนนั้นแล้วก็ถูกจับมาแปรรูปเป็นมาม่าเหมือนกับเหยื่อคนอื่นๆก่อนหน้านี้ ฉากจบ Bad Ending ดิ้งดิ้งดิ้ง กูโดนฆ่าเพราะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไอ้เหี้ยคือเราได้ทั้ง Good Ending แล้วก็ Secret Ending แล้วก็ Bad Ending ก็น่าจะครบแล้วนะทุกคนเอาก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้และนี่คือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นอุทาหรณ์ในการออกไปซื้อของตอนดึกนะทุกคนเราไม่รู้ว่าไอพี่ชายร้านขายของชำคนนั้นที่เราคิดว่าเป็นคนดีแม่งกลับมาฆ่าเราแต่ไอเสื้อดำคนนั้นกับ กูไม่รู้มันสมรู้ร่วมคิดด้วยกันหรือเปล่าไอ้เหี้ยแต่มันก็ฆ่ากูเหมือนกัน สำหรับข้อคิดที่ได้จากเกมนี้นะทุกคนมาม่า1ซองไม่อิ่ม2ซองไม่หมด